ซึ่งรักษาด่านกัน ด่านกัน ชั้นในเอ่ย ตัวท่านอาจอุก อาจอุก รุกรานจะข้ามด่าน
ประดู สำหรับผู้ที่แสดงเพลงมัจฉานุนะครับคือเด็กชายภูธนะฟ้อนรำดีนะครับ
โบกหางก็โบกหางวางงู วางงู แหวกมาเอ่ย ทะยานขึ้นยืนขวาง ยืนขวางหนทาง ไว้ แล้วว่าเวยแล้วว่าเวยลิงใหญ่ ลิงใหญ่ ใจกล้าเอ่ย
จึงบอกความไปตามที่จำได้ มารดา เราสอนไว้ แต่เยาว์มา ว่า หนุมานทหารพระราชา เป็นปิตุเรศ อันมารดาผู้เกิดเหตุคือ แม่นางมัจฉา หางของเราจึงเป็นหางปลา งา จึงเป็นลิง อนามกรของเรานี้
ร้อนเป็นอย่างไร โปรดเล่าให้ฟังบ้างเถิดป้า หากฉันช่วยได้ ฉันก็จะอาสา ยาโสกี
ขอบใจเจ้ากระบี่ที่เมตตา ตัวเรานี้ชื่อว่าพิรากวนเทวี เป็นพี่ อันไมยราบมันใจพานสันดานโฉด มาใส่ร้ายป้ายโทษหอดเราลงเป็นไพร่ มีหนำซ้ำจับไวยวิทย์ลูกเราไป
พิมพ์พุทธากวนเนี่ย เอา
พิลากวนฉันชื่อพิลากวน
ก็ดูสิเนี่ยเอาเห็นไหมล่ะเอา
ก็มึงพิมพ์เองนี่หม่อมแม่พิรากวน น้ำหนักตอนออกเมื่อเช้า80
ก็เรียบร้อยแล้วไง
80 อะไร
ดีตอนนี้ฉันก็ไม่ต้องช่างฉันก็เดินเข้า
โอ้ไม่ได้
ในเมือง
หม่อมแม่เป็นอะไรเหรอผีเข้าหรือหม่อมแม่ตัวสั่นกะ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 เนี่ยฮะหม่อมแม่
อะไรอีกล่ะ
หันมามองมองฉันสิว่าแม่ไม่มองมองฉันล่ะ
อีนี่นี่
เขาบอกแม่ไม่บอกแม่คุยกับหม่อมฉันบอกแม่ไม่มองกับฉันไปมองอะไรแล้วน่ะ
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อนมึงใจเย็นนิดนึงคือหม่อมแม่เนี่ยช่วงเนี้ยลูกถูกจับจะฆ่าตายเสียใจ แต่
เสียใจหน้าบานแฉ่งชะ
บาน
จะตรวจไง
หม่อมแม่อันนี้เป็นเครื่องสแกนเฉยๆว่ามีอะไรมา
ไม่ได้
หม่อมแม่มองเห็นอะไรที่มันเป็นด้ามยาวๆหม่อมแม่ก็ยิ้มตลอดเลยหม่อมแม่นึกอะไรเหรอ
เอ๊ะ
อันนี้เป็นเครื่องสแกน
สแกนเธอก็ทำอะไรฉันไม่ได้
ก็สแกนก่อนสิคะ
ฉันเนี่ยมีศักดิ์เป็นถึงพี่สาวของท้าวมยราบนะ
อ่ะ ถ้ามึงพูดขนาดนี้กูไม่เล่นละ
เอ้า ก็หม่อมก็
ไม่ใช่
อ๋อต้องก็เห็นเหมือนกันปะเล่า
คือ ไม่ใช่ คือเล่นเนี่ยเขาแบ่งกันให้เกิดมั่งบนเวทีมึงพูด
แต่เธอก็เห็นอยู่แล้วว่าฉันเนี่ยมีอะไรเข้ามาเลย
หม่อมแม่ไม่ต้องกลัวอีเนี่ยมันไม่แตะตัวชะนี
ชาน
ฉันขึ้นแล้วนะขึ้นช่างแล้วนะ
โอ้โห หม่อมแม่ ตำรวจ